คุณครูเอกพลาต้อง เอ่อออกเอ็กซ์ไซส์นะครับคุณพี่คุณพี่ปทุมครับ ได้ท่านจะถึงแล้วนะครับตอนนี้มีอะไรออกอาวุธได้เลยนะครับ
ว่าเจ้าของยางคักแท้
เออ
ไป แข่งไหวน้ำของเขา
อืม
ห้าสิบเมตรมั้ง
อืมกีฬาสาธารณสุขปีแรก
กีฬา โอ้ยโตลงไปเลยว่ะ
เออ
ลอยไปเลยอยู่เศร้าหนึ่ง
อืม
เลี้ยวเบิ่งเฮ้ยกูไปบ่หอดเถอะเนาะ ออกก็ออกบ่ได้ยังไอ้คนโอ้ยหมกไปหอดพุ่นก็ต้องลบมาโอ้ตายตายตั้งแต่นั้นมาบ่หาดอีกเลย
อืม
ลูกแม่น้ำมูล
เป็นกีฬาสาธารณสุขปีแรกที่มีว่ายน้ำคนไปนั่งเต็ม มันทะเบิงนะสุดว่ายน้ำ บ่ได้บ่
บ่บ่แม่นไปเบิ่งเขาไหว
เออบ่
ไปเบิ่งชุด เสีย
ไปเบิ่งเออเบิ่งชุดว่ายน้ำ
โอ้ยเสียเสียซื้อลูกแม่น้ำมูลหมด
แถวทั้งยโสทั้งไหนเพิ่นว่าหากินหัวมึง ยังสิหาย ครับผมสุนันท์ อินทพันธ์ครับ เป็น ศึกษาเทศคนราศีแหละครับแต่ไป ไปเป็นมีภูมิลำเนาอยู่ขุขันธ์ บ้านเกิดอยู่ราศี
มักสาวคู่ขันบ่
เออ ครับเป็นศึกษาเทศอยู่เขตสามครับเป็นหัวหน้าหน่วยศึกษาเทศ เกษียณมาจากประมาณสัก สิบสี่ปีแล้วล่ะ
บู
ครับน่าแหละครับน่าแหละบ่คิดว่าเจ้าของสิมาถึงขนาดนี้ อ่า คันบอกเรื่องมาทั่วนี่ เอาเอามาทั่วกันเนาะ หลังจากเกษียณแล้วนี่ ผม เข้าไปอยู่การเมืองอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับเป็นรองนายกอยู่ประมาณ หกเจ็ด ปี ครับช่วง ช่วงพลเอก ประยุทธ์ ประยุทธ์เนาะการท่องเที่ยวและกีฬา
ตอนนี้อยู่การท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ ไปอยู่ในสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวก็ไปอยู่ แล้วก็เที่ยวก็หมู่ ทุกทุกทริปเห็นป่ะเนี่ย อ่าผู้ลมโลเนาะ ทั้ง อาจารย์แพทย์เราก็ว่า สิไปบ่นอไปนะ
เออ
ผมก็ยังชั่งใจอยู่แต่เพิ่นบอกหัวหน้ารับเลยเด้
<laughs> หนักเนาะ
<laughs> บอกหัวหน้ารับแล้วว่าสิไปเด้อคุณนะ
อืม
เลยลงลงลงขาไอ้ลง ซื้อไป
ครับบรรจุให้เรียบร้อยแล้วครับรอการโอนครับ
นะครับ โอ้โห
มันจูรอแต่โอนใหญ่
บอกบอก บอกมีปัญหา หัวหน้ารับออกก่อน ครับแล้วก็นี่ไปด้วยกันครับเพราะว่าตอนนี้ก็ลูกเต่าเขาก็โตแล้ว ครับ ลูกหลานเขาก็ นั่นแล้ว ก็มีแต่เที่ยวแหละครับ ไอ้ ไอ้ที่ว่าว่ามามันก็คือคือกันนั่นล่ะปีนเอ้ย มันก็บ่ต่างกันดอก
เออ
รับทำทุกเรื่อง ซอยลูกซอยเมีย
พ่อๆกันนั่นล่ะ
เป็นผู้รับเหมาลำที่
ครับครับ ไอ้ สิ่งใดที่เพิ่นฝากเว้นก็ฝากตลอดนะนะ เดี๋ยวนี้ใครแน่
อืม เออ
มันมีเครื่องซักผ้ามีแต่โยนใส่ซื่อๆมีแต่เพิ่นจัดการเองครับ อันนี้ว่าจริงๆเพิ่นเพิ่นก็ รับผิดชอบในเรื่องซักผ้า ส่วนผมเนี่ย ผมก็ให้ทั้งแม่ครัวเขาทำอาหาร
อืม
เนี่ยถามจะได้ว่าแม่ครัวคือไผก็ผมนี่แหละ
โอ้
โอ้ย เอาเอาแค่นี้ละขอบคุณครับ
ซื้อแล้วบ่กินบ่แม่นบ่เราจะคือจอย เออ
ท่านแม่บ้านมาอยู่มือใดนี่ผมนี่ต้มตะไคร้กิน ต้มแล้วก็ ต้มแล้วก็เขาเอิ้นหยังอ่ะ มันมันมันไหม้นะนะเขาเอิ้นหยังก็ต้มไข่กับไหม้
เออ
เพราะว่าบ่ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว
อืม
นะครับ ส่วนเวียกบ้านนั่นก็ ก็ <laughs> เพิ่นเพิ่นซอยเรื่องเป็นบางเรื่องครับแต่แต่ส่วนมากจะเป็นของผมหมด
อืม
ปีหนึ่งผมติดแต่งเครื่องแบบแค่ สามเที่ยว
โอ้
เพราะว่าหนึ่งก็คือไปประชุม สองก็คือนายวัดเดียว
อืม
แค่นั้นนอกนั้นผม เพราะว่าในลักษณะงานผมก็คือผมอยู่ฝ่ายสื่อสาร แล้วก็ผมก็จะต้องดูแลในการสื่อสารในอีสานใต้
ขอบคุณหลายๆว่าสิบ่เว้าหยังดอกมัน ก็ปัญญาเงียบแต่เว้าอยู่
บ่ได้ยัดเยียดเด้อ
ตามจริงผมเว้าบ่เก่งครับพี่น้องผมเว้าบ่เป็น
เอา
อยากอายคน คันเว้าบ่ได้เงินนี่ผมบ่ค่อยมักปานใด
โอ้ยเนาะ บ่ได้แบ่งกองกลางไว้แม่ว่าหั่น
คันผมเว้า คันผมเว้าผมได้เงินโดดแต่ก่อน
เดี๋ยวสิแพ้ให้เดี๋ยวสิแพ้ให้อีกรอบนึง
ผมพาพี่พาน้องผมเฮ็ดวงหมอลำตัวหนึ่ง นี่ก็หัวหน้าหมอลำวงหนึ่งสองสาม
โอ้
ศรีสะเกษ
อ่า
แต่กี้ผมไปได้เงินหมดเลย แต่ข้อมือนี่ เจ้าภาพยานนักเลง
เอ้า
บ่กล้าจ้างหมอลำ
อ้าว
ถ้าขาจ้างหมอลำไปนี่เสียเงินนี่
เป็นหยัง
แล้วนักเลงตีกันนี่เจ้าภาพแล้วเสียเงิน
อ่า
อ้าวเจ้าหน้าที่จ้างเออเศร้าบอกให้เศร้าก็เศร้าตัวหมอลำ
เออเฮาก็รับเงินคือเก่า
รับเงินถึงเก่าเต็มเลยครับ ผมไม่ได้เพชรสัญญาเด้ เลือกมันอันนี้เบาในท่านในฟัง อ่า
บ่แม่นนิทานเด้อ
ผลผลผลแก่ตัวดอก
เออ
คู่มือนี่โสดครับพี่น้อง
เอา
โสดได้จังไหน
โสดตัวเมียบ่อยู่น้ำเนาะ
โอ้ยต่างกันกับผมอยู่ เมียผมบ่อยู่บ้าน
เมียผมกับมาอยู่กันนะอยู่วัดคู่มือ
อ้าว
ไปจำศีล
ข้ามกำแพงไปจะเตะ
โอ้
โอ้
เราไม่มองอยู่ว่าจังว่าผมว่า ไปกันจักไปแนวไหนนิมิตซีรีอยู่โทษกับว่าโทษมาบอก อันพวกมุเพิ่นเว้าเรื่องนรกสวรรค์นั่นโอ้ย
เออไม่ได้ถ่ายแล้วตอนนี้
จักเว้าเฮ็ดหยัง อันผู้ไปแล้วบ่โทษมาบอกเลยว่ามันมันม่วนหรือบ่ม่วน อยากพากันไปอยู่เสมอ โอ้ยมาสั่ง
อาจารย์สุนันท์ไปจัดการเด้อ จัดวิน
สนุกอ่ะ
มีคนปวดเหี่ยวก็ลงไปเหี่ยวเด้อ
เอาไปเงียวเด้อ ของไปของมันเด้อ เออบ่ได้ถือมาน้ำกันไหน
อยากฟังอยากฟังเพราะว่าเรื่องมันบ่ทันจบนะ รถจอดได้ก็บ่ทันลงเลยนี่
ฟังให้จบก่อนนะฟังให้จบ
เออย่านตกข่าวเหมือนนะ เอาฟังต่อฟังต่อ
เอาตัวนี้นะเอาสีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่นักเลงยา
ก็ทำงานสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ เป็นพัฒนากรน้อย
โอ้
ครับเป็นพัฒนากร
อืม
ก็มีแม่บ้านเป็นครู
อืม
นะครับ แม่บ้านนี่ก็เป็นพี่สาวของ หมอชูชีพ
โอ้อืม
ครับ ก็หมอชูชีพนี่ก็ได้ดีเพราะหัวหน้าปิ่น
เออ
มีความดีอยู่เลย
น้องชายแม่บ้านผมนี่ก็ รสนิยม เหมือนกับหัวหน้าปิ่นครับชอบเพลงเพื่อชีวิต
เห็นบ่
ครับ
หาฟังยากเด้หาฟังยาก
ร้องเพลงถูกใจหัวหน้าปิ่นหัวหน้าปิ่นสนับสนุนให้ ได้เป็น สาธารณสุขอำเภอ
โอ้
โอ้ยจะมาหาหยองอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะบ่หานเว้าเด้อ
ไม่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 
แม่นแม่นตัวนี้แม่นเออตัวนี้แม่นอีหลี
ไม่ใช่ยอ เรื่องจริงครับเรื่องจริงเออ
เออ คำสั่งผมบอกแล้วไปถ่าจังหวัดปะในสองคำสั่งผมจะเลี้ยงทรงแล้ววะ
อันนี้พูดเรื่องจริงพูดเรื่องความรักนะครับ
ตัวนี้จริงครับตัวนี้จริง
พูด พูดพูดด้วยความรักความ
เออ
นับถือกันนะครับ สำหรับผมเองก็กับแม่บ้านก็อยู่ด้วยกันแบบ แบบพี่กับน้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับ
พี่แบบน้อง
<laughs> มีอะไร
อย่าอย่าอยู่แบบพี่น้องเลยเด้อไม่จะบริเห็นเรื่องอื่น
มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ครับ ก็ผมก็คนพูดไม่ค่อยเก่งแต่แต่ร้องเพลงก็ไม่ยอมแพ้ ครับก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อยู่แถวดอนเมือง
โอ้
ผมอยู่กรุงเทพ ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ฮอดปีสองเก้า
เลขแรงเด้อสิบเจ็ดเลขแรง
ผม
สิบเจ็ดก็สื่ออยู่สื่ออยู่
เขาบอกเลขเขาบอกเลข
เออนะสื่ออยู่สื่ออยู่เออ
เขาไปอยู่ เพราะเพราะว่าเพราะว่าผมเขาไปเฮียนตั้งแต่จบมสาม
เออ
หมู่กับไอ้
โอ
ไอ้หัวห้น้าปินนี่แหละ
เท่าไหร่ก็ไปปีไหนก็
ปีหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดเออหนึ่งเจ็ดเด้อ เพราะว่าวันคู่หวยของเราที่สิบเจ็ดสิบเจ็ด
รุ่นปลุกเสก รุ่นปลุกเสกหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าสองเก้าก็แน่เลยออก
สองเก้านั่นต้นที่สอง
เลขไทยเลขไทย ตั้งแต่สองเก่าผมก็ออกราชการครับ
โอ
ผมก็อยู่อีสานใต้
้ อืม
ตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้โคราชไป ผมสิอยู่วางละปีสองปี วางละปีหนึ่งผมสิแต่งเครื่องแบบแค่ สามเที่ยว
โอ้
เพราะว่าหนึ่งก็คือเขาไปประชุม สองก็คือนายมาตรวจเยี่ยม
อืม
แค่นั้นนอกนั้นผมก็
ปากนะคะข้างหลังบ่ได้ยิน ไก่
เพราะว่าไอ้ในลักษณะงานผมก็คือผมอยู่ฝ่ายสื่อสาร
อ๋อ
แล้วก็ผมก็สิต้องดูแลในการสื่อสารในอีสานใต้
ต้องเฮ็ดแบบลับๆลับๆรอๆนั่นเด้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่า แต่ว่าเวลาเจ้าของน่ะมันเคยอยู่บ้านครับ
อืม
ครึ่งเดือนก็มี เดือนหนึ่งก็มี
โอ้
แต่ว่าถ้าเขาเอิ้นมื้อใดก็ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ต้องถึง
แต่ละต้นเราเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าสำหรับอยู่กับครอบครอบครัวเนี่ย คันว่างคันเวลาผมอยู่บ่ได้เข้าเวรหรือว่าบ่ได้ถูกเรียกตัวก็ อยู่ได้บางเทื่อก็สิบห้ามื้อสิบมื้อ
กินเหล้าก็
หน้าที่ในบ้านก็
กินเหล้าน้ำหมูเดี๋ยวจะมีเลย
ที่จริงผมก็บ่ได้เฮ็ดดอก
อืม
ซักเสื้อผมเสื้อผ้าหยังผมบ่เคยเฮ็ดบ่เป็น
อืม
แต่ว่าเวลาลูกเมียเขาไปทำงานไปเฮียน
โอ้
อืม
ผมอยู่ว่างๆผมรำคาญ
อืม
ก็เลยไปสั่งให้เขา
เขา
ผมก็เลยซัก
เออเขาก็ไปจันทร์ถึงศุกร์แม่นบ่เออ
แสดงว่าลักลักซักเลย
เออ
อ่า
กวาดเฮือนกวาดซ่านทุกอย่าง
แบบ
จักสิจักสิเฮ็ดหยังเนาะ
เออเออ
นั่งอยู่ซื่อ
เออนั่งอยู่
ได้หมู่แล้ว
คนลังคนเนี่ยว่าว่าพ่อใหญ่นี่ยิ้มเป็นอย่างเดียวบ่ว่าซั่น กะจิบ่ให้ยิ้มจังได๋หัวหน้าลำคองบอกควันทุกทุกเทื่อ
มันคือกันอะไรแม่นบ่
ครับ แม่นบอก ผมว่าผมคล้ายๆกับสี่ห้าคนที่แล้วมานะ แต่มีแต่มีวิเศษอย่างหนึ่ง
อืม
แม่บ้านผมเฮ็ดกับข้าวแซ่บครับ
โอ้
ทำกับข้าวอร่อยมาก
เราเราเฮ็ดซื่อๆเราบ่กินบ่แม่นบ่เราก็สิจ่อย เออ
อันแม่บ้านมาอยู่มือใดนี่ ผมนี่ต้มตะไคร้กิน ต้มแล้วก็ ต้มแล้วก็เขาเอิ้นหยังอ่ะ มันมันมันไหม้น่ะนะเขาเอิ้นหยังก็ต้มไข่กับไหม้
เออ
เพราะว่าบ่ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว
อืม
นะครับ ส่วนเบียกบ้านนั่นก็ ก็ <laughs> เพิ่นเพิ่นซอยเรื่องเป็นบางเรื่องครับ แต่แต่ส่วนมากจะเป็นของผมเบิด
อืม
อยู่เลยก้อนสองก้อนอยู่แต่ผมมักแนวเพื่อชีวิตมันก็เลย บ่แม่นว่าบ่บ่มักฟังเลยมักอยู่ แต่ว่า ขี้เพลงแล้วมันบ่ออกตะเตือ
คือว่าเนี่ยไหนเขาก็เอาขึ้น
เออ
คนขี้เขาบ่มักเพลงชีวิตบัด
เพราะว่าเขาบ่มักเด้ ก็บ่โง่ละ ก็ ขอใช้ตัวอย่างนี้นะครับ บ่ต้องซักผ้าบ่ต้องเฮ็ดกับข้าว สบายแท้ นี่คือคนดี แต่แม่บ้านผมเนี่ยเขาก็ เฮ็ดบ่เป็นดอกบ่ได้ว่าครับแต่ก่อนบ่กินอาหารลาวนี่เขาคนในเมือง
เนาะ
กินแจ่วบ่เป็น ผมอุตส่าห์ซื้อปลาตอนอยู่ราศีซื้อปลาพวกบอกไงมาฝากพ่อเฒ่า พ่อเฒ่ามักอย่างคักแต่ว่าลูกสาวบ่มักเลย กินบ่เป็น ซุมื้อนี้เป็นมาละอาหารลาวเป็นมาละ บ่เป็นหยังดอกก็ต้องขอบคุณพวกเราบ่ฮู้สิเว้าแนวใดเด้ ของนอกไปก่อนล่ะเด้ ก็ขอนำเอาตัวอย่างที่ดีต่อไปต้องเฮ็ดกับข้าวกินเองเด้อ เพราะว่า ซักผ้าอะไร ทุกอย่างแล้ว จากนี้ไปผมจะใช้ตัวอย่างอาจารย์ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอ้หัวหน้าลำคองมันปรับปรุงเรียบร้อย
ภาพหน่อยภาพหน่อยภาพหน่อย
อันนี้ก็บ่ได้เอากระมังมาวางก่อน
โชเฟอร์แบบนั้นเอง
เสียปืนมาเสียปืนนี่จะไง
ขึ้นมายืนก่อนขึ้นมายืนก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเอาท่านท่านเอามา
โอ้
หนึ่งสองสาม
เอาดูกล้องดูกล้อง
สองสาม
ปืนนี่นะปืน
โอเค
ตัวแทนโชเฟอร์นะครับโชเฟอร์ปืนนะครับ
เราก็
แล้วสิแก้ข่าวบ่
แล้วสิแก้ข่าวบ่ บัดนี้ได้เวลาสมควร รางวัลให้กับน้อง แบงค์ในบัดนี้ขอบคุณครับ
เอา เอาน้องแบงค์
ไม่ต้องสิแก่ที่นี่
ขอบคุณครับ
มีคำถามบ่มีคำถามบ่
สื่อมวลชน
เอา เอาแน่เอาแน่ เอาแน่
ครับ
อย่าบอกไปหลายนะลูก
โชเฟอร์
ต่อไปโชเฟอร์ครับ
สิมอบให้โชเฟอร์อยู่ครับ
ต่อไปไม่ได้ต่ออีกคนนึง
เห็นเมียรถใช่นะ
น้องเนิร์ดน้องเนิร์ดปรับเครื่องเสียงตั้งแต่วันมาจนวันกลับยังไม่ดีเลยเอาขึ้นมา แต่ว่าเสียงเราดีขึ้นอยู่หรอ ครับผม
ครับครับ
เออผู้ใดมีผ้าห่มเนี่ยบัดนี้
มีอยู่มีอยู่
เอาตั้งภาพครับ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 
หนึ่ง
สื่อมวลชนครับ
สามอ่าโอเค
ครับบันทึกภาพได้เลยนะครับ
ให้หมอปินให้หมอปินหมอปินหมอปิน